สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Pick a Card นะคะในหัวข้อ Movement ความรักของคุณนะคะในช่วงสัปดาห์หน้านะ 19 ถึง 25 นะคะมิถุนายน 2565 นะคะก็จะเป็นการอธิบายเรื่องของบรรยากาศความรักทั่วๆไปของคุณในสัปดาห์นี้นะคะในอาจจะเป็นการบรรยายรวมๆนะคะอาจจะมีแยกสถานะบ้างนะคะเดี๋ยวลองฟังดูนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังหรือคำแนะนำไว้ให้ด้วยนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้เรามี3ใบให้เลือกนะคะใบแรกนะ The World นะคะ ใบที่2นะคะอันนี้เป็น Judgment นะคะ แล้วก็ใบที่3นะคะคุณแม่ Empress นะคะโอเค ทำใจสบายๆนะคะ เราเลือกกองที่ถูกตาถูกใจคุณที่สุดนะคะแล้วเลื่อนลงไปฟังด้านล่างนะคะอาจารย์ทำ timestamp ไว้ให้นะคะก็คลิกฟังตามที่ชอบได้เลยนะคะ มาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น Movement ความรักนะคะในช่วงสัปดาห์หน้าระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 มิถุนายน 2565 นะคะและนี่คือสำหรับคนกองแรกนะคะคนที่เลือกได้ไพ่ The World นะคะมาเริ่มกันที่แต่ละสถานะกันก่อนเลยนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงต้นๆสัปดาห์ก็อาจจะมีคนเข้ามาขอคุยขอจีบอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าคุณอาจจะไม่ชอบเขาสักเท่าไหร่หรือว่ารู้สึกระแวงแคลงใจเขาอะไรบางอย่างทีนี้ช่วงปลายเนี่ยก็อาจจะมีการเรื่องของแบบการเข้ามาพยายามทำความรู้จักอะไรคุณมากขึ้นนะคะแต่ทีนี้ความสัมพันธ์มองว่าอาจจะยังไม่ได้คืบหน้าสักเท่าไหร่นะเพราะว่าดูเหมือนว่าคนคนนี้เนี่ยก็อาจจะติดพันธะอยู่หรือว่ามีเรื่องของครอบครัวต้องรับผิดชอบอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้น่าจะเข้ามาจากแวดวงการงานนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของแบบคนใกล้ตัวของคุณเองนั่นแหละอาจจะเป็นเพื่อนกันซะด้วยซ้ำนะคะเข้ามาเอี่ยวเรื่องการงานกันเช่นอาจจะมาแบบชวนคุณลงทุนนะคะชวนคุณเปิดบริษัทด้วยกันนะคะแต่ว่าก็มันเหมือนมันก็มีแบบอเจนดาแอบแฝงนะเพราะว่าเขาก็อยากที่จะเข้ามาใกล้ชิดกับเรามากขึ้นนะคะแต่มองว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นได้มากสุดก็คงจะเป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นคนที่คอยดูแลกันนะอันนี้น่าจะดีกว่านะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะคะอาจารย์มองว่า สัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ช่วงต้นกับช่วงปลายเนอะจันทร์กับเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีเวลาให้กันมากนิดนึงไปไหนมาไหนด้วยกันแต่ว่าช่วงกลางๆสัปดาห์จะค่อนข้างวุ่นวายนะคะตั้งแต่พุธตั้งแต่วันอังคารถึงวันพฤหัสเนี่ยนะก็จะมีเรื่องของแบบว่าต้องออกไปข้างนอกหรือแต่ละคนก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะคะบางคนก็อาจจะมีทริปในเรื่องของการไปวัดไปไหว้พระไปอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะช่วงก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าคุณ มีปัญหาอะไรกันที่ยังคุยกันไม่ลงตัวหรือว่ามีความหวาดระแวงกันอยู่มองว่าช่วงวันศุกร์วันเสาร์ของสัปดาห์หน้านี้เป็นต้นไปจะได้มีเวลาได้มาเคลียร์ใจกัน หรือว่าได้มาคุยกันอะไรบางอย่างให้มันแบบลึกซึ้งหรือว่าทำความเข้าใจกันให้ได้มากกว่าเดิมนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ บรรยากาศขึ้นขึ้นลงลงเหมือน 3 วันดี 4 วันไข้นะคะ บางช่วงก็คุยกันดีดีน่ารักมากเลยนะคะ รู้สึกแบบคิดถึงเขาอะไรถึงเขานะคะ แต่บางช่วงมันก็จะเหมือนแบบห่างๆกันไป ยิ่งโดยเฉพาะช่วงกลางๆนะคะ เขาอาจจะไปติดงานหรือว่ามีเรื่องของภารกิจต้องการเรียน การต้องทำเอกสาร การต้องค้นคว้าทำวิจัยอะไรบางอย่างแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาค่อนข้างบ่อยด้วย คุณเลยทำได้แค่แบบส่งใจหากันอะไรหากันนะคะ แต่ว่าดูนิดนึงนะคะ ดูเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีบุคคลที่ 3 ที่ 4 เข้ามาเกี่ยวข้องหนึ่งอาจจะเป็นครอบครัวนะคะ ไม่ฝั่งเราก็ฝั่งเขา หรือว่าจะเป็นเรื่องของแบบคนที่เขายังมีพันธะอยู่อะไรอยู่เนี่ยค่ะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นักนะคะ มาต่อกันนะคะ แล้วคนกองหนึ่งนะคะไพ่ใบชาเขาอยากจะเตือนอะไรคุณบ้างนะคะ Casket นะคะ someone going out of your life or the end of its situation นะคะ Cane pay attention of your health นะคะ Eye psychic ability trust your intuition and work achievement นะคะ success นะคะ แล้วก็ Camel persevere and you will overcome problem เป็นสัปดาห์ที่อาจจะต้องใช้เรื่องของความอดทน ความเพียรพยายามนะคะ การรักษาความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้มากๆนิดนึงนะคะ แล้วก็คุณก็ต้องแบบให้เวลากับตัวเองด้วยนะคะ ในเรื่องของการไปจัดการเรื่องของการงานเรื่องของภารกิจต่างๆ ให้เรียบร้อย จนกระทั่งไปถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ดูเหมือนสัปดาห์นี้นะคะ ใครบางคนนะอาจจะไม่ได้ทุกคนของคนที่มาเลือกฟังกองหนึ่งนี้หรอก แต่มองว่าคุณจะมาถึงจุดของการตัดสินใจที่จะจบสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่อาจตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์แล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้มองนะคะว่าคือมันเหมือนมันสุดที่จะยื้อแล้วอะถ้าเขาไม่ใช่นะคะ คือไม่ใช่ทั้งความสุขแล้วก็ไม่ใช่คนที่จะ เป็นคนที่จะเคียงข้างเรานะคะ อาจารย์มองว่าก็คือปล่อยเขาไปเถอะนะคะเนี่ยไพ่ใบนี้เตือนนะคะ โอเคอ่ะช่วงนี้สัญชาตญาณของคุณจะค่อนข้างแม่นยำนะคะ ใครมี sense ใครมี intuition ในช่วงนี้ก็จะเรียกว่ามันจะจัดขึ้นมากมากกว่าปกตินะคะ เอาอย่างเอาง่ายๆนะคะ ช่วงนี้สิ่งที่คุณสังหรณ์อะไรไว้มันมักจะเป็นจริงเสมอนะ แต่ไม่ได้บอกว่าคุณต้องเชื่อมันจนกระทั่งคุณไปแหมตามส่องตามละลานอะไรอีกฝ่ายจนกระทั่งเขาอึดอัดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีใครทนอยู่กับการถูกแบบจับตาจับจ้องอะไรอย่างนี้ได้หรอกมันน่ารำคาญนะคะ โอเคอ่ะอย่าลืมไปใส่ใจเรื่องงานและเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ จบแล้วนะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองที่1นะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข2นะคะไพ่ Judgment นะคะ มาดูกันเลยนะคะ มาดูกันทีละสถานะละกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายไปเรื่อยๆนะคะ กับเรื่องของ movement ความรักในสัปดาห์นี้นะคะ ดูเหมือนว่าบรรยากาศความรักของคุณนะ สัปดาห์นี้มันอาจจะไม่ได้มีอะไรหวานแหวว อะไรกันมากสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าน่าจะมีเรื่องของการเงินนะคะกับเรื่องของความมั่นคงมาเป็นหลักแม้แต่คนโสดเองนะคะดูก็คุณน่าจะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะการช่วยเหลือผู้อื่นการทำบุญนะคะหรือว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของจ็อบนอกงานนอกนะคะหรือว่ามีบริษัทใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเรียกตัวนะคะก็เรียกว่าในหัวใจก็คงจะมีแต่เรื่องของตัวเลขเงินทองจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ดูเหมือนว่าแม้จะโสดก็จริงแต่คุณอาจจะมีคนเก่าๆหน้าเดิมๆนะแวะไปเวียนมาอยู่บ้างนะคะแต่ว่าไม่น่าจะเป็นคนที่คุณจะอยากคุยด้วยสักเท่าไหร่หรอกนะคะคล้ายๆคุยกันแล้วก็มีเรื่องตึงๆกันหรือว่ามีเรื่องของแบบว่าความขัดแย้งกันความไม่เข้าใจกันหรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่นักนะคะทีนี้นะคะคุณมีโอกาสที่อาจจะมีผู้ใหญ่นะคะลักษณะเหมือนประมาณแบบเป็นเจ้านายคุณนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบเรานับถือเราเคยขอคำปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยนะเข้ามาให้คำไม่เข้ามาให้การช่วยเหลือดูแลนะคะแล้วก็จริงๆคราวนี้มันเหมือนเขามีแบบ hidden agenda เนอะคือมันมีความรู้สึกอะไรแปลกๆเนี่ยนะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งด้วยของความช่วยเหลือของเขานะคะซึ่งอาจารย์มองว่าคือเขาก็มีความเอ็นดูคุณนั่นแหละนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคุณจะรับไมตรีของเขาไหมเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขของทางคุณเองนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันแล้วนะคะอาจารย์มองว่าเรื่องเงินก็ยังคงเป็นเรื่องสำคัญอยู่นะคุณอาจจะมีเคืองอะไรแฟนสักอย่างหนึ่งที่เหมือนแบบยายคนเก่าหรือว่ายายกิ๊กเก่าอะไรประมาณนี้มันไปไม่พ้นสักทีหรือว่ามันแบบยังไปไปมาๆนะคะหรือว่าแฟนเราอาจจะต้องแบบลักษณะเรียกว่าอาจจะต้องทำงานกับเขาไหมหรืออาจจะมีเรื่องบางอย่างที่จะต้องสื่อสารกันอะไรกันมันเลยทำให้คุณค่อนข้างขุ่นๆอยู่ในใจนะกับเรื่องแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ตัวคุณเองนะคะเวลาถ้ามีคนมาชวนไปแบบว่าไปทำบุญไปไหว้พระไปมูอะไรต่างๆก็ตามที่คุณก็มักจะเนี่ยจะมูอยู่2เรื่องนะคะถ้าไม่เรื่องการเงินก็จะเรื่องของความรักนี่แหละนะ แล้วทีนี้นะคะอาจารย์มองว่าตัวคุณเองก็ต้องพูดด้วยเหมือนกันว่าระวังอาจจะมีคนหน้าเก่าๆหน้าเดิมๆนะคะ แวะเวียนกลับเข้ามานะคะมาหยอดมาจีบมาอะไรแบบนี้กับคุณอีกนะคะก็จริงๆแล้วมองว่าคุณอาจจะไม่ได้ถึงกับจะสนใจเขาสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันอาจจะมีผลประโยชน์เกี่ยวเนื่องกันเช่นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะทำให้คุณแบบปฏิเสธไปตรงๆ 100% แบบตัดสัมพันธ์ไปเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะคะบรรยากาศมันจะต่างคนต่างอยู่ซะมากกว่าคือคุณเองคุณก็อาจจะใช้เวลากับเรื่องของการทำงานทำเงินนะคะค่อนข้างมากเนาะแล้วก็ทางฝั่งเขาเนี่ยนะแม้ว่าจะมีความพยายามที่จะกลับมาคุยกันกลับมาทักทายนะแต่เหมือนเขาพูดอะไรเขาไม่เข้าหูคุณสักอย่างอะนะคะพร้อมที่จะทะเลาะพร้อมที่จะมีเรื่องฟาดกันได้อยู่เสมอเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าแบบไปกินรังแตนไม่รู้ว่าไปอารมณ์เสียจากที่ไหนมาทีนี้นะคะอาจารย์มองว่าถ้าคุณไม่ได้มีสถานะอะไรช่วงนี้อาจจะมีคนน่ะ มาขอคุยคุณเพิ่ม แล้วก็เขาก็เข้ามาในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอีกต่อหนึ่งด้วยเช่นกัน เช่นเขาอาจจะไม่ได้แค่คุยกับเราคนเดียว แต่ว่าก็คุยกับคนอื่นไปด้วยนะคะ แล้วเขาก็ช่วงนี้ก็เข้ามาในชีวิตเราก็เหมือนแบบเข้ามาพร้อมผลประโยชน์ หรือว่าเรื่องของการช่วยเหลืออะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะแต่ยังไงก็ตามทีนะคะ คนกอง2เนี่ยเรื่องของการเงินหมุนเวียนดีมากนะคะ ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ เรียกว่าแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเงินดีนะคะ มีจ็อบนอก มีรายได้พิเศษ มีรายได้เสริม หรือว่ามีบริษัทอื่นๆมาเสนอตำแหน่งมาซื้อตัวอะไรประมาณนี้นะคะ เรียกว่าค่อนข้างเด่นชัดมากๆนะ ทีนี้มาดูนะคะว่าไพ่ใบชาเขาอยากจะแนะนำหรือว่าให้ guideline อะไรในชีวิตของคุณบ้างนะคะ คนกอง2นะคะ Teapot นะคะ Deep friendship with someone of the same sex นะคะ แล้วก็ Goldfish increase in material wealth and spiritual growth Lobster financial pinch นะคะ Bull do not back down from opposition show strength and fortitude นะคะ Pin new job career ไพ่แนะนำด้านล่างนะคะ ก็ออกแนวไปในเรื่องของการงานและการเงินหมดเลยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นสัปดาห์ที่จะมีโอกาสที่เรียกว่าเรื่องของเงินทองเรื่องของความมั่นคงเนี่ยเข้ามานะคะ ในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียกว่าพัฒนาเรื่องของจิตวิญญาณ การเติบโตทางด้านสายจิตวิญญาณอะไรบางอย่างนะคะ คืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เข้าใจโลกนะคะ มองโลกในมุมใหม่อะไรบางอย่างมากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันผ่านในเรื่องของการลงทุนหรือเรื่องของการเงินด้วยนะไพ่เตือนคุณว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะศัตรูคู่ตรงข้ามนะคะ หรือว่า คนที่มาเป็นคู่แข่งอะไรของคุณนั่นแหละ คือเขาอะสู้คุณไม่ได้อยู่แล้วนะ ขอแค่ว่าคุณอย่าแสดงความอ่อนแออะไรออกไปให้เขาเห็นก็แล้วกัน มีโอกาสด้านการงานการเงินใหม่เข้ามาจริงๆนะคะ คือทั้งในไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลด้วยนะคะ แต่ว่างานตรงนี้นะคะ มันอาจจะทำให้คุณแบบรู้สึก เครียดมากนิดนึงนะ คือเครียดว่าเกสจะเอาดีไหม เอ๊ะจะไปทำดีหรือเปล่านะคะ บางทีนี่คือเครียดจนถึงขนาดที่เรียกว่าปวดหัวเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ บอกให้คุณเนี่ยใช้เวลากับเพื่อนบ้าง ยิ่งโดยเฉพาะกับเพื่อนเพศเดียวกันเนาะ ก็ ไป หาดื่มกาแฟไปหาทานขนมนะคะ ไปหาเวลาว่างนะคะ ได้คุยกันเรียกว่าแลกเปลี่ยนมุมมองแนวคิดอะไรต่างๆนะคะ เราจะได้ไม่เอาแต่ว่าชีวิตไปเรื่องของการเงินหรือเรื่องของความรักอย่างเดียวบางทีมันก็เครียดเนาะได้คุยชิลๆกับเพื่อนบ้างเนี่ยมันจะช่วยผ่อนคลายได้ดีมากนะคะเผลอๆเพื่อนเรานะจะนำช่องทางการเงินอะไรบางอย่างเข้ามาให้เราด้วยสัปดาห์นี้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข2นะคะ ก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข4นะคะไพ่ Empress นะคะ โอเคมาเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าทีละสถานะเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับ Movement ความรักนะคะของคุณในสัปดาห์หน้านะ สำหรับคนโสดนะคะนะ The Sun Two of Pentacles Ten of Swords Five of Cups นะคะ แล้วก็ Ten of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าคนโสดคุณน่าจะมีคนน่าสนใจเข้ามานะคะ ในระยะนี้ เพราะอะไร เพราะว่าตัวคุณเนี่ย ค่อนข้างโดดเด่นเป็นที่น่าจับตามากๆนะ เรียกว่าเนี่ยนั่งเฉยๆก็เหมือนพ่อกวาง พ่อหัวกวางคนนี้เลยนะคะ คือออร่ามาแรงนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ที่น่าสนใจเข้ามา ในขณะเดียวกันเนี่ยคนเก่าๆนะคะ ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณอยู่นะคะ หรือว่าอีตาคนใหม่เนี่ยเข้ามานะคะ แล้วก็เข้ามาแบบงงๆอ่ะเข้ามาแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ เอ๊ะเข้ามา เอ๊ะแบบอีหยังวะ จะมาหรือจะไปหรือจะเข้าหรือจะออกอะไรประมาณนี้นะคะ จะเข้ามาในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ทีนี้นะคะอาจารย์มองว่าความพร้อมของคนโสดของกองนี้เนี่ย คุณอาจจะยังไม่พร้อมกับเรื่องของความรักเท่าไหร่ คล้ายๆกับความทรงจำเก่าๆ ความรักครั้งเก่านะคะ มันยังตามหลอกหลอนหรือว่ามันยังเป็นอุปสรรคในชีวิตของคุณอยู่เลยนะคะ บางคน กองนี้อาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนมาหมาดๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยนะคะคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยพร้อมกับความแบบเรื่องเก่าๆอะไรพวกนี้นะคะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกเฟลรู้สึกผิดหวังอยู่เหมือนกันนะคะ เช่น คนใหม่เขาก็ดีนะ แต่ว่า ฉันรักคนเก่าของฉันมากกว่าทำไมนะแต่คนใหม่เนี่ยมันไม่มีอะไรบางอย่างที่ฉันอยากได้หรือฉันหวังเหมือนที่คนเก่ามีเลยนะคะ แล้วคุณก็เสียดายอยู่อย่างเงี้ยนะคะ คือเสียดายไปเสียดายมา สุดท้ายอาจารย์มองว่า คุณอาจจะต้องใช้เวลานานมากนะคะในการรับรักคนคนนี้หรือว่าพิจารณาคนคนนี้ คุณทั้งคู่อาจจะได้พบเจอกันในเรื่องของการงานอะเช่นอาจจะได้มาเป็นคนอาจจะเป็นคนที่เคยช่วยเหลือการงานอะไรกันบางอย่างอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนนะคะ คนกองหนึ่งเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคล้ายๆคุณถูกเพื่อนหักหลังอะเหมือนเฮ้ยเพื่อนเรานะช่วยกันมาตั้งนานแล้วนะทำไมอยู่ๆแกมารู้สึกอะไรกับฉันแบบนี้วะฉันเฟลอะฉันไม่โอเคฉันไม่ไว้ใจอะไรประมาณนี้นะคะ ได้เหมือนกันนะ โอเคอ่ะต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าคุณกำลังจะมีข่าวดีเข้ามา ถ้าช่วงนี้ใครที่ ท้องมีน้องนะคะ ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดีนะคะ เราอย่าไปโลดโผนนั่งอะไรกระแทกกระแทกมากมากนักนะคะ ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย ไม่แนะนำทั้งสิ้นนะคะ ควรดูให้ควรแบบเช็คให้แน่นอนว่าเฮ้ยตัวเองเราท้องจริงไหมอะไรไหมนะคะ แล้วก็ อย่าทะโมนนักนะคะ อย่าซนมากนะ เพราะอะไร เพราะมันมีโอกาสเนี่ย10 ดาบ คือคุณอาจจะแบบ น้องหลุดนะคะ หรือว่า อาจจะมีอาการอย่างอื่นขึ้นมาได้นะคะ เช่นอาจจะเจ็บป่วยอย่างอื่นมา มีเลือดไหลไหมอะไรไหมนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย ก็ให้ระวังเรื่องของการไปแบกของหนักอะไรต่างๆด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ อาจารย์มองว่าคนที่ เป็นคู่กันแล้วมีแฟนแล้วเนี่ยคุณทั้งคู่น่าจะมีเรื่องของการช่วยเหลือทางด้านการเงินอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะ และมีโอกาสเรื่องของการลงทุนหรือการวางแผนทำอะไรใหม่ๆร่วมกันขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ทีนี้นะกว่ามันจะไปเจอความสำเร็จหรือกว่ามันจะไปเจอช่องทางได้เนี่ยคุณอาจจะต้องแบบขาดทุนก่อนเสียอะไรบางอย่างไปก่อนเนอะแล้วก็ค่อยกลับมากู้กันได้ภาย ในภายหลังนะคะแต่คุณสองคนก็ยังสู้ด้วยกันดีนะคะถึงจะเหนื่อยกับเรื่องของความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็ตาม คนกอง3นี้นะคะบางคนอาจจะพบว่าแฟนเราก่อนหน้านี้ไปกิ๊กไปกักกับคนอื่นนะคะหรือว่าแบบไม่ยอมขาดกับคนเก่าให้สิ้นเรื่องสิ้นราวสักทีแต่มองว่าสัปดาห์นี้เป็นต้นไปจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่จะเคลียร์กันได้นะถึงอาจจะไม่ได้แบบว่ากลับมาแล้วจะทำให้เราแบบไว้ใจได้ 100% นะคะแต่คุณก็จะพยายามมองโลกในแง่ดีแล้วก็พยายามมองสิ่งที่เหลืออยู่แล้วก็ยังอยากที่จะเป็นคู่กันอยู่นะคะมันเลยมีการพยายามทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้ด้วยกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่อาจารย์มองว่ากับคนคุยคนนี้นะ คุณอาจจะไปคุยอยู่กับใครเข้าที่ค่อนข้างมีความโดดเด่นมากๆมีเสน่ห์มากๆนะคะ popular นะว่าง่ายๆดังนั้นมันก็เลยมีคนเข้าหาเขาอะช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะเรียกว่าแล้วมันก็สร้างความรู้สึกแบบรู้สึกนอยอะรู้สึกระแวงให้คุณอะเยอะมากเลยทีเดียวนะคะบางทีคุณก็อาจจะเหมือนกับว่า คล้ายๆไม่งอนเขาอะหรือเฟลเขามากๆจนคุณอยากจะตัดอยากจะขอเลิกอะนะคะแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ไพ่มันมาจบด้วย10ไม้เท้าแบบนี้ คือมันไม่เลิกหรอกมันก็แค่เหมือนประมาณว่าเสียความรู้สึกอะแล้วใจมันจะทนไม่ไหวอะนะพอไปได้สักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าห่างกับเขาได้สักแป๊บหนึ่งคุณก็ต้องกลับไปทักเขาใหม่หรือว่าปลดบล็อกเขาอีกอยู่ดีเพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้ว10ไม้เท้ามันก็เหมือนกับว่า มันยังมีอะไรบางอย่างที่คุณยังจบกันไม่ลงอ่ะมันยังเป็น unfinished business อยู่อ่ะนะคะคุณยังคงจะต้องแบบดูใจกันไปคุยกันไปหรือว่ามีเรื่องของการศึกษาเรียนรู้อะไรพวกนี้นะคะยังอีกยาวไกลนะคะระหว่างคุณกับคนคุยคนนี้นะคะแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นบทเรียนชีวิตของคุณที่เรียกว่าค่อนข้างหนักแน่นเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะมาดูกันนะคะคำแนะนำจากไพ่ใบชาอันนี้เขาจะแนะนำสำหรับทุกความสัมพันธ์เลยนะคะคุณได้ไพ่ไมส์นะคะ Cane Owl Older Woman แล้วก็ Axe นะคะ สัปดาห์นี้นะคะพยายามระมัดระวังคนรอบข้างเพื่อนฝูงแล้วก็ครอบครัวไว้ด้วยดูเหมือนว่าความรักไม่ว่าจะสถานะใดนะคะคุณอาจจะมีอุปสรรคจากคนใกล้ชิดนะคะหรือว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะทะเลาะกันเองด้วยปัญหาของคนรอบข้างนี่แหละเช่นการยุแยงนะคะหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะหรือการเข้าใจอะไรผิดบางอย่างแล้วทำให้คุณทั้งคู่มีปัญหากันเองนะคะจริงๆแล้วคนอื่นไม่ชอบเราหรือว่าไม่ชอบแฟนเราแล้วก็เหมือนมายุเราอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้แบบแตกคอกันเองนะคะต่อมานะคะถ้าหากว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นไพ่แนะนำว่าช่วงนี้พยายามเข้าหาผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะจะเพศชายหรือเพศหญิงก็ได้นะคะมีโอกาสว่าเขาจะให้คำแนะนำดีๆกับคุณนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้นะคะทีนี้นะคะอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงว่า อาจจะมีแม่ของใครบางคนนะคะแม่ป้าย่ายายผู้ใหญ่เพศหญิงที่อายุมากกว่าเนี่ยนะคะ เข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นะคะเช่นอาจจะมาเหมือนแบบ เข้ามาขั้นกลางนะคะแล้วก็เข้ามาเหมือนแบบคล้ายๆมายุหรือว่าเข้ามาแบบมาเด็ดขาดอะไรบางอย่างว่าเฮ้ยเลิกนะไม่เอานะคนนี้ไม่โอเคนะอะไรประมาณนี้นะคะมองว่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่เพศหญิงมากกว่านะคะก็ถ้าหากว่าคุณสองคนจับมือกันได้แน่นพอนะคะหรือว่าอุปสรรคเรื่องอื่นมันไม่ได้แบบโอ้โหมันอะไรมากมายนักนะคะก็คิดว่าก็น่าจะผ่านกันไปได้นะขอให้แบบร่วมมือกันไว้แบบไพ่10ไม้เท้านี้ก็แล้วกันนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข3นะคะก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย